สวัสดีค่ะมาพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ เช้าวันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีเพื่อนๆเหมือนเคยนะคะ แต่ว่าคือพอดีผมยังไม่แห้งนะคะ ปุ้ยก็ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็มาทำคลิปต่อนะคะ ก่อนที่จะ ไปทำอะไรนะคะ ทุกๆเช้านะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยลงวัสลีนเลยนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะหมดแล้วนะเห็นไหม แต่ว่าปุ้ยก็ซื้อซื้อมาเตรียมไว้แล้วแหละ นะคะ ค่ะ แล้วก็ ต่อเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อ่ารองพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ลงเลยนะคะ ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ปุ้ยก็จะตรงนี้นะคะ อ่าเกลี่ยลงนะคะ นะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ ด้านบนนะคะ นะคะ ไปต่อนะคะ ต่อไปนะ ไปต่อนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม นะคะไปต่อไป วันนี้ปุ้ยจะทาตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นลิป นะคะ ให้มันนุ่มนะ ให้มันนุ่มนะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็ตัวนี้เมติกนะคะ นี้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้นะ ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็แค่นี้นะคะ แค่นี้นะ สำหรับวันนี้นะ วันนี้จะออกสไตล์สีนี้ก่อน เดี๋ยวปุ้ยขอขายของนิดนึงนะคะ อ่า ขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจนะคะ ขนมจีนนะคะ มีทั้งห่อสีนี้นะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็สีอ่าแบบนี้นะคะ สีแดงส้มนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทักปุ้ยหลังบ้านได้เลยนะคะ ปุ้ยขายอยู่ที่สามพาวห้านะคะ ก็ถ้าเอาสามถุงนะคะ ปุ้ยก็จะส่งให้นะคะสิบพาวนะคะ ก็ยังไงก็ทักเข้ามานะคะ สนใจก็ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ปุ้ย ยู เค สุพรรณ channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดเข้าไป subscribe นะคะ ใน YouTube ของปุ้ยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชมปุ้ยตลอดมานะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย